ค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ จะหมดเดือนกุมภาแล้ว หมดไปอีกสอง หมดไปสองเดือนแล้วค่ะ ก็เราก็จะมาต่อถึงหนังสือ เอ่อ ทำความการ ทำความเข้าใจพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม คือหนังสือมัทธิว มาระโก ลูกานะคะ ก็จะพยายามเรียง เอ่อ ทำให้ทั้งสี่เล่มมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ แล้วก็เรียงสอน เรียง เอ่อ ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ อย่า อย่าบอกว่าสอนเลย ก็ หาอะไรมาได้ก็อยากจะเอามาแบ่งปัน แล้วก็เอามาแชร์ให้กับพี่น้องได้ ได้รับรู้ สิ่งที่ได้ ได้ ได้ ได้พบมา แล้วก็ได้สัมผัสมา แล้วก็ได้เรียนรู้มาเหมือนกันนะคะ ได้หนุน เพื่อจะหนุนใจซึ่งกันและกันว่า เรา เชื่อในอะไรอยู่แล้วมาถูกทางหรือยัง แล้วเราควรจะมั่นใจในสิ่งที่เรายืนอยู่นี้ได้ขนาดไหนนะคะ หนังสือมัทธิว ทบทวนเรื่องเดิมก่อนนะคะ หนังสือมัทธิวเรา หนังสือพระกิตติคุณเรารู้อยู่แล้วว่า เขียนมาโดย สี่ท่านนะคะ ก็คือมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ซึ่ง ผู้ที่เป็นอัครสาวกจริงๆก็จะมีแค่มัทธิวกับยอห์น แต่ว่า แมวมาระโกกับลูกาก็ไม่ได้เขียนด้อยไป กว่าใครๆเลยนะคะ โดยเฉพาะนายแพทย์ลูกาได้พยายามที่จะรวบรวม หลักฐานหลักฐานการเล่าของแต่ละคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็จากอัครสาวก แล้วก็เอามารวมๆกัน แล้วก็ร้อยเรียงเป็นหนังสือ ลูกานะคะ ขึ้นมานะคะ ส่วน เราก็จะมาดู หนังสือพระพันธ พระกิตติคุณ พระกิตติคุณนี้ได้ได้ เรามารู้จักกับพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่ก่อน กึกกักกึกกักไม่เหมือนไม่ได้สอนมานาน เหมือนหนึ่งเดือนมาครั้งหนึ่งก็จะแบบกึกกักนิดนึงนะคะ พระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่นะคะ พระคัมภีร์เดิมเราต้องรู้ว่ามันสอดคล้องกัน พระคัมภีร์เดิมเป็นเหมือนกับ สิ่งที่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แล้วพระคัมภีร์ใหม่คือบอกเราว่าสิ่งที่บอกไว้ในพระคัมภีร์เดิมนั้น ได้สำเร็จแล้วนะคะ แต่ทำไมยังต้องพูดว่าเป็นพันธสัญญาอยู่ก็เพราะว่า สัญญายังไม่จบนะคะ ยังไม่ยังไม่เสร็จสิ้น สัญญานี้ยังไม่เสร็จสิ้น แม้ว่าจะสำเร็จไปหลายๆข้อแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีที่ยังไม่เสร็จสิ้นคือ เราทั้งหลายเมื่อหลุดออกจากร่างนี้ไปแล้วเราจะได้รับร่างกายใหม่ แล้วเราก็จะได้ไปอยู่ใน โลกใหม่หรือการหรือแผ่นดินใหม่ ซึ่งพระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลายผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะ พระกิตติคุณได้ได้บ่งบอกถึงชีวประวัติของพระเยซูคริสต์ตั้งแต่พระองค์ประสูติจนกระทั่งสามปีหลังซึ่ง มีหลักฐานอ้างอิง สิ่งต่างๆเหล่านี้โดย อ้างอิงมาจากพระคัมภีร์เดิมนะคะ แล้วก็คือเขาพยายามจะบอกว่าไม่ได้พระเยซูไม่ใช่ คนหลักลอยที่มาเกิดในโลกนี้แล้วก็ไม่ได้มาอุปโลกตัวเองว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับไถ่ถอนมนุษยชาติให้หลุดพ้นจากอำนาจและความบาปและความตายซึ่งเป็นการบอกมาก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วเป็นการจัดเตรียมอย่าง อย่าง การจัดเตรียมแผนงานนี้อย่างชาญฉลาดและเป็นขั้นตอนของพระเจ้าจนกระทั่งมาสำเร็จเมื่อ พระเยซูคริสต์ได้บังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มาตายบนไม้กางเขนแล้วเป็นขึ้นจากความตาย ทุกอย่างก็ได้สำเร็จตามคำเผยพระวจนะทั้งปวงแล้วนะคะ ซึ่งภาพรวมเราก็จะเห็นถึงการ ภาพรวมในพระกิตติคุณเราจะเห็นถึงการบังเกิดในวัยเด็กของพระเยซูคริสต์นะคะ การประกาศเรื่องข่าวดีและฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ในช่วงสามปีหลังการตาย แล้วก็การฟื้นคืนพระชนนะคะ ของพระเยซูคริสต์ แล้วก็หนังสือพระกิตติคุณนี้มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหนมาอย่างไรมาทำอะไร แล้วมาทำไมนะคะ แล้วก็ข่าว พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มนี้ได้บ่งบอกถึงข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ ประกาศให้กับมนุษยชาติและสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้มาบอกกับมนุษยชาติในสามปีหลังนั้นก็คือว่า มนุษย์เป็นคนบาปเป็นคนอ่อนแอนะคะและมนุษย์ไม่สามารถ ที่จะเป็นคนชอบธรรมโดยการกระทำของตัวเองได้ มนุษย์ต้องพึ่งพาในการกระทำของพระเยซูเท่านั้น ถึงจะสามารถได้รับความรอดได้และมนุษย์ จำเป็นจะต้องบังเกิดใหม่และได้เข้าแผ่นดินและการเข้าแผ่นดินสวรรค์นั้นจะต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วเราจะมาดู background ของความความจิตใจของมนุษย์ นะคะซึ่งได้เราจะมองเห็นในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มอย่างชัดเจนนะคะ สภาพ ในการรับรู้ข่าวประเสริฐของ มนุษย์นั้นมีอยู่สี่แบบก็คือ แบบที่ หนึ่งคือเมล็ดที่ตกตามหนทางนะคะคือคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้า อย่าง ล่าเริงยินดีรับเอานะคะเสร็จแล้วก็ เออ เออ คน ชุดแรกนะคะคือคือเมล็ดพืชที่ตกตามหนทาง คือคนที่ได้ยินแล้วก็มารก็มาชิงเอาพระวจนะไปจากใจเขานะคะ ทำให้เขาไม่เชื่อแล้วก็ไม่ได้รับความรอดองศานี้เราก็จะมองเห็นถึงว่าการที่ได้ยินข่าวประเสริฐแล้วก็คือ ปิดกั้นปิดกั้นเลยนะคะไม่ไม่ไม่เปิดให้เข้ามาในจิตใจตัวเองได้เลย แล้วเมล็ดพืชที่ตกที่หิน คือคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความปรีดี แต่ไม่มีราก เชื่อได้แต่ชั่วคราวเมื่อถูกทดลองเขาก็หลงหายไปนะคะแล้วก็เสียไม่ใช่หลงหายไปอย่างเดียวนะคะคือเขาก็เสียไปนะคะก็คือไม่ไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาแล้วก็ไม่เชื่อในการงานของพระเยซูคริสต์อีกต่อไปนะคะเพราะว่าเขาต้องการต้องการบางสิ่งบางอย่างในขณะที่พระเยซู มีบางสิ่งบางอย่างให้เขาแต่เขาต้องการสิ่งที่เขา ปรารถนาโดยเซตความคิดของเขาไว้ในใจของเขาเองนะคะ แล้วก็ พื้นที่ที่สามคือเมล็ดที่ตกกลางหนามได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วออกไป แล้ว ความ ปารถปารมทรัพย์สมบัติและความสนุกสนานแห่งชีวิตก็ได้ปกคลุมเขา ผลของเขาจึงไม่เติบโตนะคะ อาจจะอาจจะเป็นถ้าถ้ามองดูก็จะเป็นเหมือนกับคนที่เชื่อแต่ว่า แต่เชื่อแบบแคะแกรนนะคะประมาณ ซัดไปซัดมาตามลมปากคำสั่งสอนของมนุษย์ได้ทุกอย่างแล้วก็ไม่มีหลักยึดมั่นในในความจริงแห่งพระวจนะเชื่อแต่แบบเหมือน เชื่อแบบแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปักรากลงไปเลยนะคะซึ่ง แบบนี้ก็ มีมีผู้มีชุดเดียวนะคะซึ่ง จะสามารถที่เราจะมักจะพูดว่าตลอดเวลาอยู่เสมอว่าถ้าเชื่อแล้วคือเชื่อเลยบังเกิดแล้วคือบังเกิดเลยเป็นลูกพระเจ้าแล้วคือเป็นลูกเลยนะคะก็คือคนกลุ่มชุดนี้นะคะก็คือเมื่อ ตกลงไปที่ดินดีได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจซื่อสัตย์และใจที่ดีแล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลตามความด้วยความเพียรความเพียรในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงการเพียรที่จะ ทำดีเพื่อให้ตัวเองได้รับความรอดแต่ความเพียรในที่นี้คือ เรียนเอ่อเรียนรู้ที่จะจดจ่อจดจำจนขึ้นใจว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครเขาเป็นใคร แล้วก็ปรับสภาพตัวเองยอมยอมตัวเองมอบตัวเองปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติใหม่แล้วก็สวมเสื้อใหม่ของพระเยซูคริสต์แล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นแบบที่พระเจ้าทรงสร้างเขาขึ้นมาใหม่นะคะค่อยๆเป็นไปด้วยกาลเวลาด้วยระยะเวลานะคะแต่ความเชื่อเขาไม่เติบโตแล้วเขาคือพอไหลความเชื่อเข้าไปก็ความเชื่อก็เต็มขนาดไหลความรักเข้าไปความรักก็เป็นเต็มขนาด เมื่อเปลี่ยนเป็นลูกพระเจ้าแล้วก็เป็นลูกพระเจ้าเมื่อเปลี่ยนเป็นคนชอบธรรมแล้วก็เป็นคนชอบธรรมเขาจึงเป็นผู้ที่ถูกนับว่า เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อนะคะก็คือคนกลุ่มนี้เราก็จะมองเห็นหลากหลายในหนังสือ พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มถึงลักษณะการตอบรับข่าวประเสริฐของแต่ละกลุ่มชนนะคะ และพระวจนะพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี่ย มีจุดประสงค์เดียวที่จะบอกเราทั้งหลายก็คือว่าเพราะว่าในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบแปดนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่บังเกิดมาเพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในโลกเพื่อจะพิพากษาโลกแต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นผู้ที่เชื่อในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษแต่ผู้ที่ไม่ได้เชื่อก็ถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้เชื่อในพระนามพระบุตร องค์เดียวที่บังเกิดจากพระเจ้าพระประสงค์เดียวของพระเจ้าคือ ต้องการให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ในการงานที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำ เพื่อเราทั้งหลายบนโลกใบนี้ในการไถ่ถอนเราจากอำนาจแห่งความบาปและความตายนั่นคือพระประสงค์ เดียวของพระเจ้าที่ส่งพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้แล้วก็เพื่อช่วยกู้เราให้รอด โดยประตูเดียวทางเดียวคือเชื่อและวางใจในพระบุตรเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่ม เปิด หนังสือพระกิตติคุณทั้ง สี่เล่มด้วยกันนะคะโดยการ เอามาเรียบเรียงโดยรวบยอดให้มันเป็น เป็นเหมือนเล่มเดียวกันนะคะ เราจะมาดูในวัยเด็กซึ่งในวัยเด็กนี้นะคะก็จะกล่าวถึงพระเยซูคริสต์ในหนังสือลูกาบทที่หนึ่งกับบทที่สองกับหนังสือมัทธิวบทที่หนึ่งที่สองนะคะ นอกนั้นจะไม่กล่าวถึงพระเยซูคริสต์ มาระโกกับ มาระโกกับยอห์นจะไม่กล่าวถึงวัยเด็กของพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วก็ในวัยเด็กของพระเยซูคริสต์นั้นจะถูกแยกออกเป็นสามส่วนก็คือ คำนำของหมอลูกานะคะแล้วก็ทำนายกำเนิดของยอห์นแล้วก็ทำนายกำเนิดของพระเยซูคริสต์ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูการ คำนำของหมอลูกานะคะเรามาดูหมอลูกาหมอลูกาเขียน เหมือนเหมือนเหมือนเจาะจงจะเขียนหาใครสักคนหนึ่งนะคะ มีคนกล่าวไว้ว่า กว่าที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย คือพวกเขาใช้วิธีการปากต่อปาก คือยังไม่มีการเขียนอะไรขึ้นมาเลยมีการพูดกันปากต่อปากเล่ากันปากต่อปากโดยที่ เรื่องที่ แทบจะ เรื่องเนี่ยการเล่าเนี่ยแทบจะไม่ผิดเพี้ยนเลยทีเดียวเรารู้ได้ไงว่าไม่ผิดเพี้ยนเพราะเราจะเห็นว่าหนังสือทั้งสี่เล่มเนี่ยหนังสือทั้งสี่เล่มเนี่ย เขียนคนละที่นะคะคนเขียนเนี่ยเขียนกันคนละที่แล้วก็ต่างคนต่างรวบรวมแล้วก็เขียนกันคนเอ่อคนคนละเมืองคนละนี่เลยแต่ว่าพวกเขากลับเขียนเรื่องเดียวกัน เขียนเหมือนกันมีหลายเรื่องที่ชนกันนะคะเป็นหลายบางเรื่องก็จะมีเรื่องที่ชนกันนะคะ บางเรื่องก็ ไม่ได้ชนแต่ว่าก็จะมีเรื่องแบ็คขึ้นมาเพื่อว่าแล้วแต่มุมมองของผู้เขียนนะคะ เอ่อ หลังจากเขาเขาเล่าต่อๆกันมาจนกระทั่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มตระหนักแล้วว่า ถ้าขืนแบบเป็นอย่างนี้ต่อๆไปเรื่องจะผิดเพี้ยน เพราะว่าถ้าหลุดจากรุ่นของอัครทูตไปแล้วนะคะ เรื่องอาจจะผิดเพี้ยนไปได้ ดังนั้นจึงเกิดการบันทึกขึ้นนะคะ จึงเราจึงเห็นหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ได้เกิดขึ้น ที่รวบรวมไว้แล้ว โดยคัดเขาเขียนอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ แต่โดยเขาคัดลอกหรือคัดเลือกออกมาอย่างอย่าง อย่างโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มอย่างที่เราเห็นนั้นนะคะ อ่าเรามาดูเลยนะคะ ใน ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะคะ เป็นคำนำของหรือเป็นการขึ้นต้นหนังสือหรือจดหมายของ อ่านายแพทย์ลูกา ท่านเอโฟฟิลัสที่เคารพอย่างสูง ท่านทราบแล้วว่ามีหลายคนได้อุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งสำเร็จไปแล้วในท่ามกลางเราทั้งหลาย ตามที่เขาผู้ได้เห็นกับตาเองตั้งแต่ต้น และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้น ได้แสดงให้เรารู้เหตุ ได้ได้แสดงให้เรารู้ เหตุฉะนั้นเนื่องจากข้าพเจ้าเองได้สืบเสาะถ้วนถี่ตั้งแต่ต้นมา จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับ เพื่อประโยชน์แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้รู้ความจริงอันเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ นั่นแสดงว่า โอ้แบบขยันมากเลยนะเนี่ย เขียนทั้งหมดทั้งเล่มเนี่ย เพื่อส่งให้คนที่ชื่อเทโอฟิลัส แล้วก็เขียนโดยการเรียงเรียงลำดับเหตุการณ์ พยายามที่จะ เรียงลำดับเหตุการณ์โดยการถามสืบเสาะนะคะ เพราะว่าในตีนี้เขา ลูกาได้ใช้คำว่าสืบเสาะเสาะเรียบเรียงให้ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนในการ ในตั้งแต่เกิด แล้วก็การ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์และการสำแดงการอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์การตายของพระเยซูคริสต์และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์อย่างเป็นแบบหนังสืออย่างเป็นระเบียบนะคะอย่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าลูกานั้นท่านเป็นแพทย์นะคะความละเอียดในการที่จะทำให้ให้แบบ ให้แบบมองเห็นในในในหนังสือเล่มนี้เนื่องจากความที่ ลูกาท่านเป็นแพทย์นะคะท่านจะมองพระเยซูคริสต์ว่าเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์จริงๆแต่มนุษย์ คือมีการรับรู้ถึงความเจ็บปวดเสียใจรู้จักเจ็บปวดเสียใจ นะคะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์หยิกเจ็บนะคะไม่ได้แบบว่า มามาสำแดงความเป็นพระเจ้าโดยการแบบทะลุฝาผนังเดินหายแวบไปนู่นไปนี่โดยพลการของพระองค์นะคะทุกครั้งไม่ว่าพระองค์จะสำแดงความเป็นพระเจ้าเมื่อใดก็ตามพระองค์จะสำแดงตามน้ำพระทัยของพระบิดาผู้ทรงให้พระองค์ทำพระองค์จะไม่ทำแบบอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะคะแล้วก็ ลูกาก็จะบอกเล่าถึงสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้ว ต่อไปเราจะมาดูถึง ทำนายกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ซึ่งจะปรากฏในหนังสือลูกาบทที่ หนึ่งข้อห้าถึงข้อยี่สิบห้านะคะ ในรัชกาลเฮโรดกษัตริย์ของยูดาห์มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา อยู่ในเวร อาบียา ภรรยาของเสคาริยาชื่ออลิซาเบธอยู่ในตระกูลอาโรน เขาทั้งสองเป็นคนชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงของพระเป็นเจ้า ไม่มีที่ติเลย ขณะที่เสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้า เมื่อกองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านได้ฉลากตามธรรมเนียม ของปุโรหิตต้องเข้าไปในพระวิหาร เผาเครื่องหอมบูชา ส่วนบรรดาประชาชนก็อธิษฐานอยู่ภายนอก ในเวลาเผาเครื่องหอมนั้น ทูตองค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏแก่เสคาริยา ยืนอยู่ที่ข้างขวาของ ข้างขวาแท่นเผาเครื่องเผาบูชา เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตองค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย ด้วยได้ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางอลิซาเบธภรรยาของท่านจะมีบุตรเป็นผู้ชาย และท่านจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ท่านจะมีความปรีดาและยินดี และคนเป็นอันมากจะเปรมปรีที่บุตรนั้นบังเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่จำเพาะพระเจ้า เขาจะไม่กินน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลย และจะประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่ครรภ์มารดา เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาพระเจ้าของเขาทั้งหลาย เขาจะนำหน้าพระองค์โดยน้ำใจและฤทธิเดชของเอลียา ให้พ่อกลับคืนดีกับลูก และคนดื้อด้านให้กลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้สมกับพระเจ้า เสคาริยาจึงทูลทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าก็ชราและภรรยาก็อายุมากแล้ว ฝ่ายทูตสวรรค์นั้นจึงตอบว่าเราคือกาเบรียล ซึ่งยืนคอยรับใช้อยู่หน้าพระพักตร์พระเจ้า และได้ทรงใช้ให้มาพูดกับท่าน และนำข่าวดีนั้นมาแจ้ง นี่แน่ เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเรา ถึงเรื่องที่จะบังเกิดขึ้นตามกำหนด ท่านก็จะเป็นใบ้ไปจนถึงวันที่การเหล่านี้จะสำเร็จ ฝ่ายคนทั้งหลายที่คอยเสคาริยาก็ประหลาดใจเพราะท่านอยู่ในพระวิหารช้านาน เมื่อท่านออกมาแล้วก็พูดกับเขาไม่ได้ คนทั้งหลายจึงหยั่งรู้ว่าท่านได้เห็นนิมิตในพระวิหาร ท่านได้ท่านใช้ใบ้ท่านใช้ภาษาใบ้กับเขาและยังเป็นใบ้อยู่เมื่อหมดเวรของท่านแล้วท่านก็กลับไปบ้าน ภายหลังนางอลิซาเบธภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์แล้วไปซ่อนตัวอยู่ห้าเดือนพูดว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้าในวันที่พระองค์ได้ทอดพระเนตร เพื่อความอดสูของข้าพเจ้าที่มีอยู่ท่ามกลางคนทั้งปวงจะหมดสิ้นไปเสียนะ ในสมัยก่อนเนี้ยจะยังมีการ ตั้งแต่ ช่วงที่ อิสราเอลได้ได้กลับมาได้อยู่ในผืนแผ่นดินอิสราเอลเขาก็ได้ ถวายเครื่องบูชาในพระวิหารตามปกติเหมือนเดิมในขณะที่ยังถูกครอบครองโดยกรุงโรมนะคะแต่กรุงโรมก็ให้เสรีภาพในการที่จะ ดำเนินชีวิตปกติตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนยิวฉะนั้นจึงมีการถวายเครื่องบูชาอยู่เราจะสังเกตว่ายังมีการถวายเครื่องบูชาอยู่ แต่ถ้าเมื่อถึงเมื่อเมื่อถึงตอนหนึ่งนะคะ เมื่อพระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้ว การถวายบูชานี้ได้จบลงโดยอัตโนมัติ ไม่ทราบว่าด้วยเหตุใด แต่ในพระคัมภีร์ได้ใช้ว่าในขณะนั้นบ่ายสามโมงเราจะยังจะต้องไปถึงตรงนั้นนะแต่ว่าพูดถึงก็คือว่าณเวลานั้นม่านในพระวิหารได้ฉีกขาดนั่นหมายความว่ามันเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างในพระวิหารขึ้นนะ เหล่าปุโรหิตเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคนที่ เคร่งครัดมากๆในการดำเนินชีวิตแทบจะเรียกว่า ไม่รู้ว่า จนตกอยู่ในสภาวะ ซึมเศร้าหรือเปล่า <laughs> เพราะชีวิตจะต้องดำเนินอยู่ในกรอบและนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ ก้มหน้าก้มตาดำเนินอย่างนั้นเพราะว่าเขาในหัวใจของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักพระเจ้า แล้วความแล้วก็ถูกครอบงำไปด้วยความกลัวนะ สมัยก่อนเนี่ยพวกเขาจะมีมีความรู้สึกมีความกลัวและถูกครอบงำด้วยความกลัว ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของพวกเขาในการที่จะอยู่ภายใต้บัญญัติจึงเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แล้วก็พยาอย่างเสคาริยาเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีมากแต่ขนาดมีชื่อเสียงดีมันก็นำความอับอายมาให้เขามากๆในการที่เขาไม่มีบุตรเหมือนกับเรารับใช้พระเจ้าอยู่ใช่ไหม เรารับใช้พระเจ้าอยู่แล้วเราก็ไม่ได้รับการอวยพรในความรู้สึกแบบนั้นอะแต่พวกเขาก็ยังก้มหน้าก้มตาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเมื่อบังเกิดมาในโลกนี้เนี่ย ทุกคนมีมีเอ่อมีอิสระเสรีในการเป็นมนุษย์ แต่ทุกคนมีทุกคนมีอิสระเสรีในการเป็นมนุษย์แล้วเสคาริยากับอลิซาเบธเนี่ยได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้าโดยสมัครใจ เพราะนั้นชีวิตของเขาถูกเลือกถูกเลือกนะคะต้องบอกว่าถูกเลือกต้องบอกว่าถูกเลือกจริงๆเพราะว่าเขาถูกเลือกไว้สำหรับเตรียมร่างกายของเขาหรือครอบครัวของเขาให้กับ การกำเนิดชีวิตของยอนยอนคือใครยอนคือคนที่จะมาประกาศเหมือนแบบ ประกาศนำหน้ากษัตริย์ว่ามาแล้วผู้ที่ท่านรอคอยนะกำลังจะมาแล้วนะคะคนนี้แหละคือยอนแล้วท่านก็ถูกถูกเขียนบันทึกไว้นะคะ ซึ่งเป็นคำเผยวจนะ ได้พูดไว้ถึงท่าน ซึ่งเราจะ ซึ่งจะมีเราจะพบคำเผยวจนะเหล่านี้อยู่ใน อยู่ในมาลาคีบ้างอยู่ใน อยู่ในมาลาคีอยู่ในกันดารวิถีอยู่ในกันดารวิถีบทที่หกนะ อยู่ในมาลาคีบทที่สี่ข้อที่ห้าที่หกนะ สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเขียนทำไมต้องถูกหยิบยกขึ้นมาเขียนเพื่อจะบอกว่า เฮ้ เวลาที่ท่านรอคอยนะมาถึงแล้ว เฮ้ เวลาที่คุณต้องการรอเอ่อรอคอย กำลังจะมาถึงแล้วอันนี้เราพูดถึงว่ากำลังจะมาถึงเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พระเยซูคริสต์ยังไม่เกิดใช่ไหมคะ กำลังจะมาถึงแล้วนะท่านทั้งหลายเอ๋ยจงรู้เถิดว่า สิ่งที่พูดไว้ในพระคัมภีร์เดิมถึงผู้ที่จะมานำหน้า พระเยซูคริสต์นะคะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะคะเศคาริยาตอนแรกก็เหมือนเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆสังเกตไหมคะเกิดเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเราก็จะงงๆอยู่ใช่ไหมเศคาริยาก็ คงจะงงๆอยู่ก็เลยเหมือนกับ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงตามมนุษย์มักจะคิดทุกอย่างตามสภาวะของความเป็นมนุษย์ของเราคือ ฉันแก่แล้วนะ ซาร่าก็เหมือนกับเป็นวัยที่หมดประจำเดือนแล้วนะแก่แล้วนะ ในตามหลักวิทยาศาสตร์นะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่อลิซาเบธจะตั้งครรภ์นะคะแต่ปรากฏว่านางตั้งครรภ์จริงๆนะคะตั้งครรภ์จริงๆแล้วก็สิ่งเหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นเป็นจริงเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูทำนายกำเนิดของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเราก็จะเก็บไว้ เดือนหน้า <laughs> กลับมาใหม่ทุกคนก็จะลืมแล้วว่าเออพูดอะไรไปแล้วนะคะต้องมาย้อนใหม่อีกนะก็ อยากจะอ่าถ้าใครอยากจะรู้ก่อนก็ ก็ไปอ่านดูก่อนนะคะก็จะได้สนุกมากขึ้นในการที่จะ เรียนรู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไปพร้อมๆกันค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ในพระวจนะของพระองค์ได้สำแดง ความเมตตาและพระคุณของพระองค์ ในชีวิตของเราทั้งหลาย พระเจ้าลูกขอตาใจฝ่ายวิญญาณของเราจะเปิดออก เมื่อเราได้เรียนรู้ด้วยกันว่า พระเยซูคริสต์เป็นใคร มาทำอะไรเพื่อเรา เราจะได้รับสิ่งใดจากพระองค์ ขอพระเมตตาคุณของพระองค์ ให้ความกระจ่างชัดนี้ ได้ถูก ทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น ในจิตในตาฝ่ายวิญญาณของเราในจิตใจของเราในวิญญาณของเรา เพื่อเราทั้งหลายจะมั่นคงเข้มแข็งในพระองค์ และไม่หันไปเหมาตามลมปากของคำสั่งสอนของมนุษย์คนใด แต่เดินไปกับพระองค์ เชื่อวางใจ และเดินด้วยความถ่อมใจ การยินยอมพร้อมใจ การยอมรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ สั้นยิ่งนักและเดี๋ยวก็หมดไป บทบาทในโลกนี้เป็นเพียงบทบาทสมมุติเพื่อเราจะได้เรียนรู้ความรักของพระเจ้า เรียนรู้ในการที่จะดำเนินชีวิต ใน เรียนรู้ถึงความเมตตาของพระองค์แล้วก็เมื่อเรากลับไปอยู่กับพระเจ้า เราทั้งหลาย จะได้เป็นปรียินดีในความรักอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ลูกอธิษฐานโมทนาขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ